ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่งานแฟนมีตพบปะแฟนคลับนะ แล้วมาทำอะไรกันเยอะแยะวะเขามายืนขำหน้ามึงอะฮะมายืนขำหน้า อะไรกันเนี่ยหลุมอุกกาบาตเต็มหน้าไปหมด นี่หน้าคนหรือระบบสุริยะจักรวาลคุณหมอช่วยด้วย ได้เลยครับ คนไข้ต้องตัดผิวจากหน้าผากมาแปะไว้ที่คางนะครับ แล้วก็ตัดผิวจากคางไปแปะไว้ที่หน้าผากสลับกันนะครับ แล้วหมอก็จะทำการปิ้นผิวแก้มให้นะครับ แค่นี้ก็งานดีแล้วครับ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ
แต่ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่คุณหมอที่นี่ทำไม่ได้ To be continue ผมจะคอยจับตาดูคุณหมอนะครับในระหว่างที่รอยาชาออกฤทธิ์ก็มีช่อดอกไม้มามอบให้เป็นกำลังใจ เอาจริงๆนะ อันนี้คลินิกเสริมความงามหรือตลกคาเฟ่วะ ช็อต feel กันสนั่นเลย
อันนี้ผมไม่รู้สึกเลยว่าชาจริงไหมคุณหมอลองเอามีดมากรีดหน้าผมดูดิครับ
เนี่ยดูดิโบ๊ะบากันทั้งคลินิก เออ แอมลืมบอก วันนี้แอมมาเสริมหล่อเสริมความมั่นใจ รักษาหลุมสิวกับคุณหมอที่ UD CLINIC yeah baby
ถ้าถามว่าเจ็บไหม หนักกว่านี้มันเจ็บกว่าเยอะครับผม
อันไหนคะ
การที่เขาไม่ตอบแชทเราอะครับ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
มึงช่วยเลิกตลกสักทีดิ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมต้องเป็นที่ UD CLINIC เขามีโปรแกรมดูแลผิวหน้าหลากหลาย
ก็
แล้วรางวัลที่เขาได้รับมาก็การันตีคุณภาพทั้งนั้น
หลาย
มั่นใจสุดๆ เนี่ย หลังจากที่ทำครั้งแรกหน้าก็จะฟูเหมือนกับบ่าวซ้ำน้อยแบบนี้เลย ไม่มั่นใจได้ไง
ใครที่อยากเสริมความมั่นใจก็แวะไปปรึกษาคุณหมอได้
เปลี่ยนผู้บ่าวไทยบ้านเป็นผู้บ่าวซ้ำน้อยได้แล้ววันนี้ที่ UD CLINIC